ห่างหายกันไปนานกับการทำคลิป เดี๋ยววันนี้บัดดี้จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดกันค่ะ กลับมาอีกทีก็เวลร้อยซะละ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเวลร้อยเนี่ย เราจะเจอกับอะไรบ้าง มาไปเริ่มหาเห็ดกัน กดไปที่วงกลมมุมขวาบน แล้วกดไปคำว่าซีดาวิลซึ่งเมืองนี้จะเป็นเมืองของเวลร้อยและมีแต่หิมะปกคลุมไปหมดเลยค่ะ อะไรที่เราไม่เคยพบเคยเห็นเนี่ยใน map นี้บอกเลยว่าสนุกมาก ให้เรากดติ๊กเลือกที่ห้องทดลองพลังงานเอลลัส เมื่อเรามาถึงแล้วนะคะ แถวนี้ระวังด้วยนะ ซอมบี้ดุมากจ้า มาถึงเราต้องกินอาหารก่อนนะ
พริกผสมกับเนื้อ ซึ่งพริกสามารถซื้อได้ค่ะ
สูตรนี้นะคะ จะช่วยให้เราป้องกันความเย็นในเมืองหิมะ เดี๋ยวบัดดี้จะทิ้งแผนที่ไว้นะคะ ว่าตรงไหนที่เห็ดมันเกิดบ้าง
และเราก็วิ่งหากันแบบยาวๆเลยค่ะ
ส่วนมากจะอยู่ใต้ต้นไม้ เกิดตามขอนไม้บ้าง แต่ตรงที่โล่งๆไม่แน่ใจนะคะ ว่ามีหรือเปล่าพอเก็บเสร็จแล้วเราจะไปทำอาหารกันค่ะ เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูเกี่ยวกับเห็ดนั่นเอง มาแล้วพอถึงบ้านละเราก็ไปเข้าครัวกันเลยค่ะ สูตรอาหารแต่ละอย่างจะเริ่มต้นด้วยเห็ดนะคะบัดดี้จะขึ้นสูตรให้นะคะว่ามีอะไรบ้างที่ผสมกับเห็ดนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตะลุยเกาะหิมะกันค่ะ